สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบเอ็ด นะคะ ที่เราทำการเรียนการสอนผ่านคลิปวิดีโอกันนะคะ สำหรับหน่วยนี้นะคะ นักเรียนคุณครูก็จะมาพูดถึง รูปทรงเรขาคณิตนะคะ รูปทรงเรขาคณิตเนี่ยจริงๆแล้วมันแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ตามลักษณะของขอบหรือด้านของรูปนะคะ ได้แก่ส่วนที่มีขอบหรือด้านของรูป เป็นส่วนของเส้นตรงนะคะ กลุ่มนี้ก็คือรูปหลายเหลี่ยม อ่า และ และกลุ่มที่มีขอบหรือด้านเป็นเส้นโค้งงอนะคะ ก็จะ อ่า เช่นรูปวงกลม รูปวงรีเป็นต้นนะคะ กลุ่มนี้ไม่มีชื่อเรียกเฉพาะนะคะ อ่า ถ้างั้นต่อไปนะคะ เรามาดูรูปทรงแต่ละชนิดกันเลยดีกว่า นักเรียนจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ารูปทรงบนหน้าจอเนี่ยจะมีด้วยกันก็รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปสามเหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปวงกลม แล้วก็รูปวงรีนะคะ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนดูแต่ละรูปนะคะว่ามีลักษณะอย่างไรนะคะ ที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะคะก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย มุมของเขานะคะจะเป็นทุกมุมนะคะจะเป็นมุมฉาก แล้วก็ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แล้วก็ขนานกันสองคู่นะคะ ด้านที่อยู่ติดกันเนี่ย จะยาวไม่เท่ากันนะคะ เส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ นักเรียนจะได้นึกถึง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ก็เช่นตู้เย็นที่บ้านนักเรียนนะคะ เตาไมโครเวฟ ทีวีจอแบน อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ถ้านักเรียนโตขึ้นอีกหน่อยนักเรียนจะเรียนรู้เรื่องรูปทรงเรขาคณิตนะคะ อันนี้ครูบอกนักเรียนคร่าวๆก่อนนะคะว่าแต่ละรูปทรงหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ ที่นักเรียนเห็น รูปนี้นะคะเขาเรียกว่ารูปทรงห้าเหลี่ยมนะคะ รูปทรงห้าเหลี่ยมเนี่ยจะมีด้านห้าด้านทุกด้านจะยาวเท่ากัน แล้วก็มุมทุกมุมก็จะมีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือรูปสามเหลี่ยมนะคะ ที่ครูนำมาให้นักเรียนเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ซึ่งจะมีลักษณะด้านทั้งสามด้านยาวเท่ากัน เราเลยเอ่อเรียกรูปนี้ว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองนะคะ ถ้านักเรียน จะ ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูง่ายๆก็จะเป็นพวก พิซซ่าก็ได้นะคะ เค้กที่ว่าหั่นหั่นเป็น หั่นซอยย่อยๆแล้วนะคะ แล้วก็แซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนรูปวงกลม วงกลมเนี่ยลักษณะของมันเป็นรูปปิดนะคะไม่มีมุม สามารถวาดได้โดยกำหนดจุดศูนย์กลางขึ้นมาหนึ่งจุดนั่นเองนะคะแล้วก็ลากเส้นให้มีลักษณะจากจุดนี้เท่ากันโดยตลอดนะคะ แล้วก็ วนรอบจุดศูนย์กลางแล้วก็กลับมาจุดเริ่มต้น นะคะ เราเรียก อันนี้ว่าศูนย์กลางอันนี้ว่ารัศมีนั่นเองนะคะนักเรียนนึกภาพออกง่ายๆเลยถ้าเห็นรูปวงกลมแบบนี้นะคะก็คือรูปฟุตบอล นาฬิกาที่ที่บ้านนักเรียนครูเชื่อว่ามีนาฬิกาอยู่แล้วทุกบ้านนะคะอ่าแล้วก็เหรียญบาทของเรานี่ก็คือรูปทรงกลมนะคะพระอาทิตย์แบบนี้นะคะต้น ต่อไปนะคะที่นักเรียนเห็นนี่คือรูปวงรีนะคะ วงรีก็คือเส้นโค้งรูปไข่ที่เหมือนการดึงวงกลมให้ยืดออก ตามเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นใดเส้นหนึ่งนั่นเองนะคะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะนักเรียนรูปวงรีก็คือคล้ายๆกับไข่ไก่ไข่เป็ดที่บ้านของนักเรียนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะที่นักเรียนเห็นนี่ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจะมีด้านทั้งสี่ยาวเท่ากันนะคะแล้วก็มีมุมทั้งสี่เป็นมุมฉากนะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะจะคล้ายๆพวกกล่องนะคะ คลิปนี้นะคะจะเรียนเรื่องรูปทรงเรขาคณิต ซึ่งครูครูก็จะพูดในภาพรวมคร่าวๆก่อนนะคะพอนักเรียนโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนักเรียนก็จะได้เรียนแน่นอนรูปทรงเรขาคณิตพอถึงเวลานั้นนักเรียนจะเข้าใจนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ครูเอามาให้ดูว่ารูปทรงแต่ละรูปเนี่ย มีลักษณะยังไงนะคะแล้วก็นักเรียนนะคะหยิบชิ้นงานขึ้นมาได้เลยนะคะทำไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้เป็นชิ้นงานตัวอย่างที่คุณครูทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นงานของเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ นักเรียนเห็นสัญลักษณ์ข้างล่างไหมคะสัญลักษณ์แต่ละรูปทรงคุณครูจะ ให้นักเรียนระบายสีรูปบ้านพระอาทิตย์ต้นไม้ โดยอ้างอิงจากสัญลักษณ์ข้างล่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะให้นักเรียนใส่สีตามสัญลักษณ์ ตามรูปภาพแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วถ้านักเรียนที่ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งชิ้นงานมาให้คุณครูดูดูด้วยนะคะในไลน์กลุ่มนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะนักเรียนแล้ว สัปดาห์หน้าเรามา เรียนรู้คลิปกันต่อไปนะคะว่าครูจะเอาคลิปอะไรมาสอนให้นักเรียนนะคะสำหรับหน่วย กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ